อยู่กับรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะผมยังไม่ได้คิด
รายการอะไร
เอาเป็นว่าผมจะคิดทีหลังเลย
รายการ
นะครับ
เอาไว้ก่อน เอาคิดถึงไปก่อน คิดทีหลังค่อยว่ากัน
ตอนนี้ผมอยู่กับต้นแดงนะครับ ชื่อแม่งหลอกลวงชิบหาย ผมเห็นต้นมันเป็นสีน้ำตาล
ข้างในมันแดงดู
เอา แล้วครับข้างในมันแดงจริงไหมครับ ตอนนี้ นั่งพักนะครับรอเพื่อน
รอเซียนหมีนะครับ
ครับรอเซียนหมีนะครับ วันนี้มากับพานนายนะครับ
เซียนหมีเก็บเห็ด ขัดห้างเห็ดอะไรเนี่ย ได้กี่ดอกแล้ว
เฮ้ยตรงนี้สั้นเหรอวะ
ได้กี่ดอกแล้ว
หมูผมมันจะเก็บเห็ดไปแลกน้ำอารมณ์ทางหนาเด้อครับ เฮ้ยสั้นนะตรงนี้
นาย
อู้ทางมันนี่
กูขี่หลังเนี่ยเพื่อน
กูขี่มันขึ้นเลยวะแบบ
โอเค
แม่งโคตรสั้น อาจจะลื่นได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ลื่นครับเพราะผมเลี้ยวตัน
ไม่ได้วะมีไม่มา
เฮ้ยมึงอย่ามาจับกูดิ
เขาบอกให้ระวังลื่นนะครับ แต่ผมไม่ลื่น บอกรอบที่สอง
ไม่ลื่นแต่แรกแล้วเพราะว่าหล่อลื่น
เฮ้ย ลืมเลยวะ
เฮ้ยนายอย่าหายใจแรงดิ
โอ้ยเหนื่อยไง ถ้ามันไปเรียนไปขนาดเดินแค่นี้นะเพื่อว่าจะพูดกระดึงเนาะ กูว่าพูดกระดึงแห้งจัง
กูก็เดิน มีใครเคยไปบ้าง อยู่เนี่ย
มีหยกไงเคยไป <laughs> ภูกระดึงบ่
ภูกระดึง อะไรอยู่
พ่อเมื่อยหรือลิ้นมันแข็ง
ถ้า ของบึงกาฬอ่ะเคยไปแต่ของเลยไม่เคยไป
เหรอ
ของบึงกาฬภูลังกาหรือเปล่า
มันมีของเมืองกาญด้วยเหรอ
ฮะ
ภูลังกาหรือเปล่า
ไม่ใช่ภูลังกาภูบัวภูกระดึง
เหรอ
ภูทอกเฮ้ยภูทอกมันอยู่เลย
มันมีทางขึ้นสองทางนี่แม่นบ่
ภูทอกไม่ใช่เหรอ
อันนั้นภูลังกา
เหรอ
เออ แล้วกูหลงวะ ไม่หลงมั้ง
ภูทอกอยู่บึงกาฬไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ได้เสียนเอือดสู้เห็ดเฮาดู
ที่ว่ามันเดินขึ้นมัน
เห็ดเฮาอยู่ไสเออเห็ดเฮาอยู่นี่
เห็นละโงกครับ
สี่ดอก
นะครับเห็ดละโงกนะครับทุกคน
เห็ดบวกครับ
เห็ดเบื่อครับเอาไปแกงปันกิน
ถ้าเราลืมอย่างหนึ่งเราไม่ได้ซื้อน้ำมากินเราไม่กิน
มีเห็ดเบียร์ครับ
เหลือแล้ว
ที่ไปแกงคนที่ฮักกิน ผู้ใดฮักผมมาเอาเด้อครับตอนแรกก็
เชฟนาย
เชฟนายรังสรรค์
มันเป็นที่ละโงกเหลือง
บ่อน้ำเทียมนะครับอันนี้ไม่ใช่บ่อน้ำจริง
มันอยู่ไหนวะบ่อน้ำ
ไม่รู้ครับผมก็ยังไม่เจอบ่อน้ำเหมือนกันครับ จะเฮ็ดไว้ใส่เอาไปมาติดซื่อๆมั้ง
ว่าดินมันก็แบบนี้ โอ้
เมื่อย
เมื่อยบ่
สุดๆอ่ะ
เออ แม่งโคตรเมื่อย
ก็คือว่าเฮ็ดทางตรงวะ
เฮาก็บ่เอาน้ำขึ้นมาเนาะ
ก็ยังว่าอยู่นะลืมน้ำกินมาด้วยเนี่ย
ดีนะกูกินยาคุซ่าไป
อืม
มีพลัง
เฮียใส่มาไอพร้อมเนาะ
มาใส่กระเป๋าโอ้
อืม
กูงึดอยู่
เอาก็เผื่อไง
เอา
ปันไง
กูก็ไม่เชื่อมึงอย่างนี้กูก้มดูยางรถกูแล้ว โอ้โห
ฮ้อนบ่
ปั่นเกินเหรอ
ร้อนมากเพื่อน
แค่ได้กลิ่นก็สดชื่น
โอ้
พกเงินมาในกระเป๋าเลยวะ
โคกเห็นนิดหน่อยอะ เห็ดเหรอ
พยศอีหลี
ปวก นี่ดอกให้แข็งเลย
เห็ดปวกนะครับ พี่น้อง เห็นบ่ บ่เห็นก็ตาม ไปเฮา
บ่เห็นกระซ้างกูเห็น
ไปเฮา
สนุก
ได้แค่ออกแต่ละดอก
นั่นบ่ มีแต่ดอกพ่อไปถิ่มลงหนอง
มันอยู่ในป่า มันอยู่ในป่า
เราเจอมนุษย์ด้วยนะครับทุกคน
อันนี้บ่ป้าบัดใด
น่ากลัวมากเลยนะคะ เจอมนุษย์
ครับบ๊ายบาย
หมูป่าออกไปหรือยังคะหมูป่าอะคาเดมี่ออกจากห้องหรือยังคะ
เฮ้ย แม่งรองเท้าเขาเปียกเนี่ยเลยวะ
ไอ้เหี้ย
ถอดไม่สูถอดไม่สูใครบอกไม่ใส่
ดูนะครับ
เฮ้ยกูขี่
ด้านหน้าเป็นลำธารนะครับ ผมจะถอดรองเท้าให้ดู
ไอ้
มีสะพานบ่
อะไร
กูขี่หลังหน่อยดิ
กูอีกแล้ว
อู้แต่ว่าโคตรเย็นเลยนะครับทุกคน
ต้องมีที่ไม่เปียก
นี่เห็นไหมครับ
มีอะ เดินตรงไปก่อนนะ เดี๋ยวกูถ่ายรูปดู
โอเคโอเค เฮ้ยตัวนั้นก็ เดินข้ามได้เหมือนกันนะ
ที่ไหนนะ
ก็รู้ ถ่ายก่อนเลยบ้าง
โต๊ะแต่คอนเทนต์เหรอ
เดี๋ยวนี่ถือเปล่ากูล้างหน้า
ตอนนี้เซียนคิมกำลังเก็บบรรยากาศนะครับ เพื่อนผมเป็นตากล้องมือดี
ใหญ่นะครับ
เอาได้เลยป่ะเพื่อน เอา ไปห้องวิธียูทูบเบอร์ต่อไป เป็นไอเซียนคิม
เหนื่อย
ไอ้มาเด้อ
เซียนคิมมากับพานนายครับทุกคน ก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง หาเห็ดหาผักหวานไปสั่นแล้วครับ
เออนายเอากระเป๋าจะอีนี่มานะ
วิถีไทยบ้าน นี่ครับ
นี่จะถึงแล้ว
ตัว
เนี่ยข้างล่าง
ผู้ใดมาวัดวะโลหานี่
เออมันเกินแล้วเด้ เพราะว่าแบบเพราะว่าให้เฮารู้สึกว่าไปเลย
อืม
รู้สึกว่าใกล้เลย
เออมันใกล้ๆเองไปเลย
แบบคลายฟันเหรอ โครงการคลายฟัน
เดี๋ยวนะ นายทำไมมึงขามึงสั่นจังวะ
บ่รู้ว่าขาสั่น
ไปเด้อตะวันแดง
โคตรสั่น ขาไม่โคตรสั่น
ขายังบ่ค่อยมีแฮงครับ
ไหวไปเลยได้ กูอุ้มมึงได้
ขนาดนี้ตอนขึ้นขนาดไหนวะ
เบิ่งไว้เด้อครับไผที่เตรียมตัวมาบ่พร้อมสิขาสั่นคือผมครับ
กูก็ว่าขาไป มึงลงแดงแล้วเนี่ย
<coughs> สิตายแล้วนะมึงว่า เฮ้ยนี่น้ำตกเลยนี่
เออเนี่ย
โอ้ที่เจ้ามาถ่ายรูปไปเยอะเหรอ เออแต่ว่าขากูแม่งสั่นเหลือมึงเว้ย
กูก็สั่นคือกัน
เออเห็นพวกเขาเจ้าเดินขึ้นสะพานน่ะแหมสะพานจีนบอกว่า
อันเมื่อกี้นะบ่
จีนหรือว่าอะไรวะที่มันขาเจ้าสั่นแบบนี้ดิแบบกล้ามเนื้อกระตุก
อ๋อสะพานกระจกที่ว่าเดินขึ้นเขานะ
เออ
เออ
แบบ เออแต่ว่ามันเป็นบันไดเป็นคันเป็นคันนะ
มันอยู่ภูเขาสูงๆใช่ปะ อยู่จีน
เออใช่เพื่อน แบบขาสั่นแบบกล้ามเนื้อกระตุกเหรอ
แต่อันนี้นี่มึง สั่นแบบได้คานอ่ะ
อืม
มึงสั่นมาหมดแรง
ตอนนี้เราถึงน้ำตกแล้วนะครับ น้ำตกนี้สูงมากเลยนะครับ น้ำตก คำน้ำสร้างนะครับ ไม่ใช่ใครสร้างนะครับ น้ำสร้าง เห็นไหมครับทุกคน ที่เห็นหน้าเปียกๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เหงื่อนะครับ ไม่ใช่น้ำ พูดว่าสวยจริงนะ
เย็นเลย
งาน
ลงไปข้างล่าง
นั่งได้ทั้งวันอ่ะบ่ทายเลยเดี๋ยว
ฮะ กูจะไปหาอยู่
เหมือนปูนเลยนะแต่ว่าคิดว่าน้ำมันน่าจะกัดว่ะ
เออ
น้ำมันตกลงมากัด
เบิกจะ
เหรอ
เดี๋ยวนี้
มีที่ชี้แจด้วยนะครับด้านล่าง ดูน้ำตกนะครับทุกคน นี่นะครับ ที่เรามาดูอันนี้นะครับ ทุกคน อันนี้ไม่ได้มาดูนะครับ มาดูอันนี้ครับ งานเบิร์ด ยังไงเพื่อนผมกำลังเสียบรรยากาศครับกับน้ำตกนิดหน่อย
เสียงยาวมาแล้วอยากจะเสียบรรยากาศต่อแบบนี้
อุ้ยเขาอ่อนมาอย่างนี้ง่าย
จะขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายแล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างไกลต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ
ไอ้เอาสบู่ยาสระผมบ่วะ เอาสบู่ยาสระผมบ่
Why
เอามานี่ครบสูตรเลย
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
ขี่รถ น้ำตกนี่สวยสุดแล้วบ่ครับ
สักครั้ง
ข้างในยังมีอีกบ่วะ
ความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร
ก็พยายาม
วัดแดด นี่นะครับ สภาพขากลับครับ
เอาเรื่องนะครับ
กับเมื่อยอะครับ
ป่านี้เดินง่ายครับ
นี่นะครับพิกัดสำหรับวัยรุ่นสูบมาทุกคนนะครับ <laughs> ใครที่กำลังหาหลอดอยู่ เข้ามาเลยนะครับ มีเพียบครับ ว่าสิหลอดสั้นหลอดยาว หลอดตรงหลอดตันมาเลือกเอาเลยนะครับพี่น้อง
บ่มีไผมาเห็นเขามีท้อ
ไปเด้อครับ เอากระสอบมาแก้วครับพี่น้อง หลายแฮง
อีหลอกไป
อะไร
นี่
อะไรนะเออ บ้านกูต้นโคนใหญ่
เอาไปแกง
เออ นั่นไง กล้วยไม้ป่ะนะ มีดอกด้วยวะ
เออ นั่นน่ะกล้วยไม้
ยังกล้วยไม้วะ
โอ้ สูงนะ
เออ สูง
ไปไหน ไปปีนไปตัด
พวกหาเก็บกล้วยไม้ไปขายนี่ก็ได้เงินหลายนะ
มีด้วยเหรอ
มีดิเพื่อน
มันผิดกฎหมายใช่ปะ
ผิดเหรอ
แบบ
ของอุทยาน
เออ
มันเป็นของอุทยานไง ทำลาย
เราน่าจะผิดตั้งแต่เก็บเห็ดแล้วแหละ
นี่ตัวอะไรเนี่ย ไม่เหมือนกระป๋อมเลย
อะไร
มั่นใจแล้ว
ตาดีแท้
นี่หางไม่ไหม้ หางแดงๆ นะ
จิ้งเหลนบ่วะ
จิ้งเหลน จิ้งเหลน ที่มึงเห็นกับกูนั่นแหละ
รู้แต่ว่าตอนน้อยๆ มันตัวแดงเนาะ สายพันธุ์หางกระดิ่งนะครับพี่น้อง เมื่อกี้เห็นบ่ครับ จิ้งเหลนที่เห็นมันเป็นสายพันธุ์หางกระดิ่งนะครับ นี่มันที่สั้นอยู่สิครับ
นี่ไง
แล้วบ่อน้ำเทียมมันอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ย
เขาน่าจะขุด
เราเจอฤาษีนะครับทุกคน
สัตว์เอ้ย
มาครับทุกคน เราเจอฤาษี เข้าป่าลึกเราเจอฤาษีนะครับ คนที่ถามว่าเข้าป่าเจออะไรครับ ผมบอกเลยครับ เจอต้นไม้นะครับทุกคน อะไรอะ
ตั๊กแตน
เมื่อกี้เจอตั๊กแตนนะครับ ไม่ใช่ตั๊กแตนธรรมดานะครับ
ตั๊กแตนอะไรวะ
ตั๊กแตนหางกระดิ่งนะครับทุกคน อันนี้มันคนมาเผาเรือโดนฟ้าผ่าวะ โคตรเยี่ยมว่ะ ก็ระวังไว้นะครับ ยามฟ้ายามฝน ใครที่เคยสาบานอะไรไว้แล้วไม่ทำนะครับ อย่าไปยืนโล่งๆ คนเดียวครับ เอาหมู่ไปนำ มันยังบ่ตายคนเดียวเด้อครับพี่น้อง งั้นเอาก่อน มึงไปกับกูบ่
มึงไปคนเดียว
กูจะพามึงไปยืนโล่งๆ
อะไรสวยนะ เห็นปะ
มันเป็นว่าน อะไร ใบไม้นี่หว่า
ระวังลื่น
เฮาเดินลงโน่นแล้วเฮาสิเดินขึ้นโน่นอีก
สั้นน่ะ
ขาสั่นตั้งแต่ฮอดพุ้นละ
ขาลงนี่แล้วขามันสิสั่น ขาพับอะ นั่นดิ นั่นดิ ฮังมันน่ะ
โอ้
ฮังเลย
อันโตแมงอันอีหยัง
อันนี้นะครับ
อย่าเหยียบเงิน อย่าเหยียบเงิน
เห็นปะครับ
เขาเรียกว่าไอ้ผึ้งที่มันอยู่ใต้ดินน่ะ
ชะเม็ดชะมุดอะไรนี่แหละ
ใช่ใช่
เออชัยนรงค์เออ
เออ
เห็นนะ เฮ้ยแต่ว่าทางเขามันเฮ็ดเองบ่วะเป็นขี้ผึ้งไปเลยเด้อน่ะ
มันหลบ
หายากกว่าผึ้งทุกชนิดเลย
อยู่ในโคนไม้อยู่ในใต้ดินน่ะ
มันจะตัวเล็กกว่าผึ้งธรรมดา
ใช่
แล้วก็ตัวเล็กกว่านิ่มอ่ะ
แมน
นายแม่งสาระ
ไปครับ ตอนนี้เราถ่ายไว้เพื่อ
ไม่เอา
ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นของหาดูยากนะครับ
ทำไมไม่มาด้วย
พอผมปิดคลิปปุ๊บ ผมก็จะไฟเผานะครับ ทุบไม้ออกมาแดก
ครับ
กวนตีนขมับแม่ง
พูดเล่นนะครับทุกคน อุยแต่ว่ามันเพิ่งเคยเห็นได้นี่ว่ามันเป็นหัวสิ
รังมันเหรอ
เออ
ปากทางเข้ารังมันเหรอ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นรังมันตรงนี้
มันเป็นปากทางแต่ว่าข้างในมันจะเป็นรังมันจริงๆอ่ะ
ดูนะครับ เพื่อนผมจะโดนต่อยหรือเปล่า
มันต่อยด้วยเหรอ
มันต่อยบ่เจ็บเพื่อน มันการเฮาซีหาตัวแล้วเฮานั่งอยู่อันน้ำตกอ่ะ กิ้งกือก็มีนะมันกัดด้วย
ที่มีน้ำหวานไหลลงมาด้วย
มี
เสียดายไม่รู้มันไม่กลม กูอยากรู้
อย่ารังใหญ่ด้วยนะ แบบ
ไข่นะเขายังพอนี่มันเรียกว่าอะไรนะ
ใช่มันเอาช่องไม้
ชัยนรงค์นะครับทุกคน
ชันชัน
ใช่
ชันนรงค์นะครับ
ไม่มีชนะ
เอา
ชันลงเหรอ
นี่นะครับ เพื่อนผมมันเรียกว่าอะไรนะครับ
ไม่กิน
เรียกอะไรนะเอิร์ธ
ชลง
จะลง
สมพงษ์ครับเขาเอิ้นว่าสมพงษ์ ไปนะครับ ไปกันต่อเฮ้ย เคยเห็นมั้นี่ทอธรรมศาสตร์
นี่ไม้ด่าง
อันนี้คือของจริงนะครับ ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ไม่ใช่คนนะครับ อาจจะดูเห็นมันเป็นสีฟ้าๆนะครับ มันเป็นฟ้าเพราะมันเป็นน้ำนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับท่อ เขาเรียกว่าท่อ PVC ธรรมชาตินะครับทุกคน หลายคนที่เขามาดูคิดว่าจะมีสาระนะครับ แต่ว่าความจริงบ่มีสาระแม่งหรอกเดี๋ยววะเอ้ยตัวนี้กล้วยไม้อันดอกม่วงอะเนาะแต่ว่าถ้าออกกล้วยไม้แบบบ่มีดอกไปเขาต้องไปซุ่มอยู่ด้วยแบบว่ามันจะเป็นดอกสีอะไร
มันมีกี่สี
สีม่วงสีขาวหรือเปล่า สีเหลืองนี่น่าจะแล่ว่ะ
เหลืองขาวนะ
สีแดงมีเปล่า
ไม่รู้อ่ะ กูไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ เออชมพู่ก็มีเนาะ
สีมาตรฐานหรือเปล่า
ชมพูม่วงเหรอมาตรฐาน
สวยนะ
นี่มันแค่สี
หลายวันตั้งแต่วันมา Oh my gosh. อะไรอะ
จุดเสี่ยงอะไร
นี่ก็มีเหรอ
เอ้า อีกแล้วเหรอ เอ้า อยู่หลายแต่ว่าในป่าเหรอ
จะยกดู
ไม่แต่ว่ามันเยอะเนาะ ในบ้านบ่ค่อยมีอะ
อ๋อ ก็มีอย่างนี้ด้วย
โอ้ คนละรูกันเลยกับที่กิน
เอ้า มันมีสองรูเหรอ
สอง
ไหนรูนี่สวยบ่
เหมือนกัน
แต่ว่ารังนั่นแบบจะรังใหญ่กว่าเนาะ พวกนี้น่าจะแยกสาขาออกมา
ว่ารังนี้แม่งถ่ายสวยว่ะ
ไหนเพื่อนถ่ายดิ
แต่ว่ามันไม่มีตัว
สวย
กินมา
กินมันกินเหมือนอัน
เห็ดอ่ะ
เออ
กินแบบเห็ดอะไรสักอย่าง ถ้ามันมีตัวออกมาเนี่ยแม่งโคตรสวย
แต่ว่าอยู่ไหนมีไซนรงค์มีหมดบ่
นี่คือรังมันเหรอ
อืม
ขึ้นมาหน่อย
นะ
แม่น รังมันแบบ
มันอยู่กับพื้น มันไปบีบมันมาเนี่ย ไปบีบมันมาใช่ไหม
บ่ มันหัก
อ๋อ เหมือนเห็ด กลิ่นดี
แล้วน้ำผึ้งมันอยู่ไหน อยู่ในดิน ดิน ดินเลย ขุดลงไปลึกๆ
นี่ครับ พามาดูอะไรครับพี่คิม
เซียนายพามาเจอพริกไทยป่านะครับ
นี่ครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพริกไทยมาจากไหน
มาจากไหนครับ
มาจากใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไป เอา เกือบได้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน